สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถยนต์ยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นในด้านของดีไซน์เทคโนโลยี หรือสมรรถนะในการขับขี่บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ครบเครื่อง ต้องไม่พลาดคลิปนี้ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการปรับโฉมภายนอกใหม่ที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวเฉียบคมเสริมความทันสมัยและให้ความสว่างที่ชัดเจนในทุกเส้นทาง กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีลวดลายแบบใหม่ทำให้ตัวรถดูหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และกันชนหลังที่ดูสปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้า มีการเล่นเส้นสายที่ไหลลื่นไปทั่วตัวรถ ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูพรีเมียมและทันสมัย ในส่วนของสีตัวถังปีนี้มีการเพิ่มเฉดสีใหม่ๆที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือสีแดงเข้มหรือมารูน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยสีนี้ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และดูหรูหรามีระดับมากยิ่งขึ้น เข้ามาดูในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความล้ำสมัยและเน้นความสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้แบบทูโทน พร้อมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตแบบพรีเมียม หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบควบคุมต่างๆ สามารถใช้งานผ่านหน้าจอสัมผัส หรือใช้เสียงสั่งการผ่านระบบผู้ช่วยอัจฉริยะก็ได้ ด้านหลังของตัวรถยังคงให้พื้นที่ผู้โดยสารอย่างกว้างขวาง นั่งสบายทั้งระยะขาและศีรษะอีกทั้งยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่อง ยู เอส บี-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพาอีกด้วย สำหรับขุมพลัง Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดรุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และให้พละกำลังที่ดีในการเร่งแซง ขับขี่ในเมืองก็คล่องตัววิ่งทางไกลก็มั่นใจโดยระบบไฮบริดใหม่นี้จะช่วยลดการปล่อยมลพิษ พร้อมกับยังให้ความเงียบในการขับขี่แบบที่คุณจะสัมผัสได้ทันทีเมื่อสตาร์ทรถ ระบบช่วงล่างยังคงเน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมความมั่นคงในขณะเข้าโค้งตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ที่ช่วยให้รถมีสมดุลที่ดีการควบคุมแม่นยำยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลนกระทันหัน หรือการขับบนถนนที่ขรุขระ ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยปรับทิศทาง และระบบช่วยเตือนจุดอับสายตาทั้งหมดนี้จะทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ขับในเมืองบ่อยๆ จะต้องชอบฟังก์ชันนี้แน่นอน ในด้านของราคาแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นในตลาดต่างประเทศ คาดว่าราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความประหยัดและความปลอดภัย สรุปเลยนะครับ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ซีดานที่ยังคงครองใจผู้ใช้รถทั่วโลก ด้วยความสมดุลระหว่างความสปอร์ต ความประหยัดเทคโนโลยีที่ทันสมัยและราคาที่จับต้องได้หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวขนาดกลางที่มีทุกอย่างครบครันโคโรลล่ารุ่นนี้คือตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและข่าวสารในวงการยานยนต์แบบจัดเต็ม เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาอัปเดตให้ชมกันทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ